มาค่ะ วันนี้มาคุยกันเฉยๆนะคะ เรื่องเกี่ยวกับประเด็นเอ่อดราม่านะคะ แม่ค้า
ยังไงอะคะ
รับหิ้วไม่รับหิ้ว ซื้อไปขายเอง สต็อกของไม่สต็อกของนะคะ วันนี้ไลฟ์แบบว่าจับเข่าคุยกันเลยนะคะ อืม
ไม่จับได้ปะ
เออไม่จับก็อย่าจับ
ไม่ชอบจับเข่า
นะคะเดี๋ยวรอลูกค้านิดนึงเพราะบางคนแบบมีเพื่อนถามเยอะเลยโทรมาถามเข้ามาเยอะเลยบอกเฮ้ยช่วยเล่าให้ฟังทีประเด็นดราม่าที่มีอยู่ตอนนี้
ว่าอะไรอะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของคนรับหิ้วไม่รับหิ้ว ปล่อยของสต็อกแม่ค้าเอ๊ยยังไงคะ
แล้วมันเป็นเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงอะ
เออ เอาจริงๆอยากรู้หรือเปล่าถ้าอยากรู้จะเล่าให้ฟัง
จริงๆ อยากรู้จริง
เพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในประตูน้ำมาตั้งแบบจะยี่สิบปีแล้ว
ๆอยากรู้อยากรู้มันเรื่องมันมีว่ายังไง
นะคะ เป็นแม่ค้าประตูน้ำมาจะยี่สิบปีขายส่งมาตลอดนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะแต่ว่างดดราม่านะแบบเบื่อความดราม่ามากเลยแค่ทุกวันนี้ก็เจอดราม่าเยอะมากอยู่แล้วนะคะ
อะลองเล่าดูก่อน
แต่ว่าไม่ได้พูดถึงเล่าเล่าเป็นเรื่องให้ฟังไม่มีการเข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้น
อืม
เรื่องเนี่ยตอนนี้ที่มีเรื่องอยู่ใครไม่ตามตามเรื่องไม่ทันนี้ต้องไปหาเอาเองนะคะเกี่ยวกับประเด็นแบบร้อนคนรับหิ้วไปทำตลาดแบบพังหรืออะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
ก็คือเรื่องก็มีว่าจริงๆแล้วอะสมัยก่อนเนี้ยที่ประตูน้ำเนี่ยมันเป็นที่ขายส่งอย่างเดียวถูกไหมเราเป็นเราเป็นคนร้านเราก็จะสต็อกของไว้แบบแน่นๆอย่างเงี้ย
อืม ถูก
แล้วแม่ค้าก็จะไปซื้อไปขายนะคะเวลาแม่ค้าซื้อไปขายเขาก็จะมีหน้าร้านของเขาใช่ไหมสมัยก่อนมีออนไลน์มีหน้าร้านของเขาอยู่แล้วพอเขาซื้อไปขายเขาก็ต้องสต็อกของคือเขาเอ้ยซื้อสีละห้านะพี่หรือครบสีครบไซส์หรืออะไรอย่างนี้
อืม อืม
พอซื้อไปเสร็จเออเราก็เราก็เป็นขายส่งเราก็ผลิตแบบใหม่มาเรื่อยๆเป็นปกติใช่ไหมแต่พอตลาดมันเริ่มมีออนไลน์เข้ามาแม่ค้าเนี่ยไม่ซื้อของนะคะเริ่มที่จะไม่ซื้อของแบบครบสีไม่เอาแบบหรือว่าเลือกเฉพาะบางสีก็คือไม่เอาทีนี้แม่ค้าก็เริ่มแบบเอารูปได้ไหมเพราะว่าแม่ค้าขายส่งเราจะต้องหนูจะปิดเสียงนิดนึงจ้ะ
อืม ค่ะปีแล้วค่ะ
แม่ค้าขายส่งอ่ะคือเราเป็นขายส่งเราก็จะต้องแบบเฮ้ยเราสต็อกของให้เราต้องถ่ายรูปให้สวยด้วยจ้างนางแบบด้วยแล้วอัดรูปแจกด้วยอ่ะส่งอีเมลให้ด้วยสมัยก่อนส่งอีเมลนะแล้วแม่ค้าที่เป็นออนไลน์ต่างๆนะคะเขาก็จะเอารูปเนี่ยไปโพสต์ขายก่อนถามว่าซื้อไหมอ่ะมีบางคนที่ซื้อนะคะบางคนก็จะซื้อไปไปถ่ายรูปใหม่นะคะส่วนบางคนไม่ซื้อเอารูปไปลงเฉยๆแล้วก็ไปรอรับออเดอร์ลูกค้ามา
อืม ส้มตำ อืม
ทีนี้พอไปรอรับออเดอร์ลูกค้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้าลูกค้าสั่งก็กลับมาสั่งเราใช่ไหมเพราะเราเป็นคนขายส่งแต่ถ้าลูกค้าไม่สั่งมีรูปใหม่อีกไหมมีรุ่นใหม่อีกไหมให้ทำออกมาเรื่อยๆเราก็ทำออกมาเรื่อยๆแบบก็คืออ่ะขายส่งก็คือส่วนขายส่งอ่ะทีนี้สมมุติว่าบางคนเอาไปเอาไปขายถ่ายรูปใหม่ก็อาจจะคิดร้อยหนึ่งกำไรสองร้อยแล้วแต่ความสามารถของของลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม อืม
อันนี้เป็นระบบตอนแรกที่มีออนไลน์เข้ามาหลังๆเข้ามาออนไลน์เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนเอารูปไปโพสต์ขายอย่างเดียว น้อยมากๆหน้าร้านเริ่มพังพินาศกันไปหมดใช่ไหมคะแม่ร้านแม่ค้าที่ขายปลีกเนี่ยเคยมีหน้าร้าน อันนี้เข้าใจแม่ค้าปลีกนะเพราะว่าคนเนี่ยลูกค้าคือลูกค้าปลายทางอ่ะก็จะเข้าไปที่ร้านปลีกใช่ป่ะแล้วก็แบบดูมาแล้วนี่ฉันดูร้านนี้มาขอแล้วแบบมาลองหน่อยลองนู่นลองนี่ลองเสร็จเออใส่สวยใส่ดีแต่คุณไม่ซื้อเขาคุณไปซื้อที่แม่ค้าออนไลน์อันนั้นก็คือระบบเริ่มพังไปรอบแรกนะเพราะว่าแม่ค้าออนไลน์เขาก็ขายถูกกว่าไงเพราะเขาไม่ได้เอาของจริงๆมาเขาแค่เอารูปมาเฉยๆทีนี้แม่ค้าหน้าร้านเริ่มตายแล้วเพราะว่าอาทำยังไงงั้นฉันจะไปซื้อครบสีมาแขวนขายมารีดผ้าให้เธอมีห้องรองให้เธออีก ก็ตายเหมือนกันใช่ป่ะพอนี้นี่ก็ตายกันเป็นทอดๆมา อะไรคะคุณนะ
พี่เหมือนจะมาบ่น
ไม่ได้มาบ่นคือคนโทรมาถามเยอะมากเพราะอะไรคนขายส่งเราก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไลฟ์ให้ฟังแบบแบบงดดราม่านะคะถึงนาทีนี้ถึงไหนละเออพอแม่ค้าที่หน้าร้านตายใช่ป่ะ แม่ค้าที่ที่เฉพาะออนไลน์ก็ขายได้แต่แม่ค้าออนไลน์เขาไม่สั่งของหลายๆคนไม่สั่งแต่หลายๆคนก็สั่งแต่น้อยอะอะเพราะฉะนั้นคนมาเดินประตูน้ำก็จะน้อยลงทีนี้พอแม่ค้าออนไลน์ต่างๆอะที่เขาโพสต์แต่รูปแล้วรอรับออเดอร์พอรอรับออเดอร์พอได้ออเดอร์ปุ๊บเราค่อยกลับมาสั่งถูกไหมพอพอพอได้ออเดอร์กลับมาสั่งปุ๊บ คืออย่าลืมนะร้านส่งต้องสต็อกเป็นพันๆตัวให้คุณเพราะคุณสั่งปุ๊บฉันต้องมีของส่งให้นะคะแต่ทีเนี้ยไม่เข้าแล้วไงบางทีอ่ะส่งสั่งแค่ตัวเดียวสองตัวร้านนี้ตัวหนึ่งร้านนั้นตัวหนึ่งร้านนี้สองตัว ไม่อยากเข้ามาประตูน้ำแล้วทีนี้ทำไงอ่ะไม่เข้าประตูน้ำก็เลยเกิดคนที่บอกว่าโอเคฉันได้มาประตูน้ำบ่อยงั้นฉันรับหิ้วนะอ่ะอาชีพนี้ก็เลยเกิดขึ้นคนก็เลยรับหิ้วแบบว่าเฮ้ยพี่เอาไหมถ้าเกิดเอาหนูเดินให้เดินไปร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นให้คิดตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทอะไรสมัยแรกๆก็คิดไปแบบนี้ พอไปไปมามารับหิ้วไปไปมามาหูทีนี้ไม่มีใครเข้าประตูน้ำแล้วมีลูกค้าปลีกทั้งนั้น อันนี้พูดจริงๆลูกค้าส่งเนี่ยเข้าประตูน้ำคือน้อยมากนะคะน้อยมากสั่งกันทางไลน์อย่างเดียวแล้วก็คือบางคนก็ไม่เข้าด้วยบอกแม่ค้า เออเราเนี่ยฝากส่งให้ในนามตัวแทนได้ไหมคือฉันเป็นร้าน A ฉันซื้อคุณ fitfat อ่ะ งั้นคุณส่งให้ฉันด้วยได้ไหมคิดค่าไปรษณีย์มาค่า อี เอ็ม เอส Kerry มาอ่ะก็เกิดระบบที่ทางออนไลน์ทางขายส่งก็ต้องเป็นคนส่งของปลายทางให้อีก ข้ามไปทีนี้ไปไปมามันเงียบเงียบไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกคนพอเงียบไม่ได้ขายตัดราคากันชิบหายไปป่วงขายตัดราคากันมากไม่พอแม่ค้าที่รับหิ้วเขาเดินหิ้วอยู่แล้วคนที่สั่งเขาก็เงียบลงเงียบลงทุกวัน แม่ค้าขายส่งอันนี้พูดจากจริงจากใจจริงแม่ค้าขายส่งก็ตายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราทำสต็อกออกมาเป็นพันๆตัวต่อแบบอะแล้วเรารอใครอะเรารอให้คนมาซื้อไม่มีมีแต่มีแต่ลูกค้าปลีกมาซื้อซื้อทีละตัวซื้อทีละสองตัวแต่รุ่นนึงเราทำเป็นพันตัว
จ้าถามได้ค่ะ สามร้อยเก้าสิบ
แล้วเราต้องมีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ ทีนี้คนตัวแทนรับรับที่แบบหิ้วไม่ใช่ตัวแทน พวกคนหิ้วของเขาเดินใช่ไหม เขาก็จะบอกว่า เออ เอางี้แล้วกัน งั้นกูก็ไลฟ์สดมันไปเลย เพราะว่ากูเดินอยู่ที่ประตูน้ำทุกวันอยู่แล้ว งั้นก็ถามแม่ค้าขายส่งเอาปะล่ะ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ แต่บางคนนะพี่ไม่ได้เปิดบิลเลย คือไม่ได้ขายของเลย พอมีแม่ค้าแต่ละคนเราไม่รู้หรอกว่าเขาบวกตัวเท่าไหร่ถูกไหม เพราะเขาจะใส่หูฟัง มีไมโครโฟน แล้วก็ยืนไลฟ์ แล้วเราก็ขายหน้าร้านกันไปด้วย แต่อันนี้เรื่องการบวกราคา อันเนี้ยเป็นเรื่องหลัง เขาก็เลยมายืนไลฟ์ พอยืนไลฟ์เสร็จอ่ะ เขาขายได้เป็นหลายๆหลายๆสิบตัว ในภายในแบบ ภายในภายในห้านาทีสิบนาที ชั่วโมงชั่วโมงนึงนี่เอาจริงๆคือได้เยอะมากนะ สำหรับแม่ค้าขายสดไลฟ์สดหนึ่งคนต่อหนึ่งร้านแป๊บเดียวอ่ะได้หลายหมื่นเออทีเนี้ยถามว่าร้านขายส่งที่มันอยู่แห้งๆที่ประตูน้ำอ่ะ ใจจริงอะเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาทำลายราคาปลีกที่ให้มันพังพินาศแต่ถามว่าถ้าเราอยู่รอเราอยู่รออย่างเดียวว่าพี่ลูกค้าที่ซื้อไปขายสต็อกสี่ละห้าสี่ละสิบพี่มีไหมไม่มีต่างชาติเข้ามาไหมก็ไม่มีในมุมของแม่ค้าขายส่งคนหนึ่งนะเอาจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ใครมาไลฟ์ขายแต่อยากได้อยากได้ยอดเพราะว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายที่เราต้องสต็อกของเหมือนกันนะคะอันนี้ใจเขาใจเราแบบ แบบมันเป็นระบบวงจรที่เริ่มอุบาทขึ้นทุกวันจากการที่ขายไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ทุกคนแบบไม่ซื้อไปตุนไม่ซื้อไปตุนใช้โพสต์ภาพขายอย่างเดียวแล้วฉันต้องมีสต็อกให้แน่นต้องมีแบบใหม่เสมอแม่ค้ารับหิ้วเริ่มไม่มีออเดอร์เพราะว่าคุณเรารับแค่ตัวละยี่สิบบาทถูกไหมพอรับรับหิ้วคนนู้นคนนี้มาตัวละยี่สิบบาท บางคนสั่งบางทีมีห้าออเดอร์สิบออเดอร์อยู่ไม่ได้เริ่มอยู่ไม่ได้งั้นกูไลฟ์สด กูไลฟ์สดขายพอไลฟ์สดขายก็เลยได้ราคาที่แบบได้ได้จำนวนตัวที่เยอะแต่พอจำนวนตัวเยอะคุณไปกดค่าแบบเขาส่งร้อยหนึ่งคุณบอกเขาว่าคุณบอกในไลฟ์สดว่าร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเขาส่งร้อยห้าสิบบอกแค่ร้อยหกสิบบาทคุณเอาแค่ตัวละสิบบาทเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดหรอกว่าแม่ค้าที่เขาจะซื้อของแล้วเอาไปตั้งร้านขายอ่ะเขาจะขายกันยังไงคือมันก็ตายกันหมดจริงๆนะคะแต่อันเนี้ยถามว่าจะแก้ยังไงอ่ะเฮ้ย มีบางคนเราเป็นร้านส่งใช่ไหมมีหลายๆคนแม่ค้าบอกว่าพี่งั้นพี่พี่เองพี่เป็นร้านขายส่งอ่ะพี่ก็อยากให้คนมายืนไลฟ์สดขายสิ เออจริงๆเราก็อยากทำ แต่วันนั้นเราไม่ได้เปิดบิลเลยพี่ต้องเข้าใจป่ะคือ เราไม่มีเราไม่ให้คนมาไลฟ์สดขายนี่คนคนละเป็นหมื่นๆนะที่ได้ได้อ่ะสองสามคนเป็นหมื่นๆถามว่าเราโลภไหมจริงๆเราไม่ได้อยากโลภเราไม่ได้อยากฆ่าใครแต่ว่า ความที่บางทีบางวันไม่ได้ยอดเลยอ่ะ แล้วแม่ค้าส่งต้องทำยังไงหรออันนี้ถามจริงๆในฐานะแม่ค้าส่งนะสต็อกของเราพี่ดูสต็อกนะคะนี่เฉพาะที่หน้าร้านนะคะ เฉพาะที่หน้าร้านอะ มันไม่รู้กี่พันตัว ถูกปะ คือใจเขาใจเราทั้งหมดทุกคนเลยอะ คนที่หิ้วเราก็เข้าใจ แต่คนที่หิ้วอันนี้ ก็คือมีเราไปอ่านคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เขามีคนหนึ่งเขาบอกว่าอะไรนะ อ้าวเราจะไปยุ่งอะไรกับเขา เขาบวกกำไรห้าบาทสิบบาท
ไม่มีแล้ว
มันก็อยู่ได้ จริงๆมันอยู่ได้ของเขา แต่พี่พี่คนเดียวก็คือแบบบวกเยอะกว่านั้นอีกสักเล็กน้อย
เอาที่ไม้เลย
เพื่อให้ทุกๆคนน่ะมันอยู่รอดกันหมด ไม่งั้นหน้าร้านที่เขาเอาไปขายต่อเขาก็ตาย
สามร้อยเก้าสิบ
นะคะ วงจรเนี้ยมันไม่รู้จบจริงๆอ่ะ ถ้าจะ ถ้าจะดีต้องทำยังไงอ่ะ ก็คง คงต้องรอเศรษฐกิจทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นน่ะ ใครมาซื้อก็ขายใช่ไหม เออ ทุกคนทำมาหากินหมด ใช่พี่คือแบบคนมาซื้อเราเราก็อยากขายอ่ะใช่ป่ะ
ทั้งหมดเป็นหกร้อยสี่สิบค่ะ
สมัยก่อนนะที่ประตูน้ำนะ
อันนี้สามเก้า สามเก้ากับ
พี่ต้องซื้อหกตัวต่อแบบ
สองห้าไง
แล้วหยิ่งมากด้วย
ได้ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นประตูน้ำมา ยี่สิบ ปีเรารู้ สมัยก่อนพี่ไม่ซื้อหกตัวต่อแบบ โอ้ไม่คุยนะคะ เสียเวลา หลังๆมาเริ่มเงียบ เอาขอสามตัวต่อแบบได้ไหม สามตัวต่อแบบ อ่ะได้ พอไม่ ไม่เอาสามตัวต่อแบบ แล้วพี่ใครมันขายไม่ออกอ่ะ เขาก็ไม่เอาสามตัวต่อแบบ หลังๆมาเหรอ เอาสามตัวคะแบบก็ได้ คะแบบกันไปเลย หลังๆมามึงสองตัวต่อแบบ ตัวนึงก็อยากจะให้ไปแล้ว จริงๆ นี่ไม่ได้โกหกเลยพูดจากใจจริงๆ ไม่มีการเมมว่าแบบมาทำสร้างภาพว่าฉันไม่เอาอย่างงู้นอย่างนี้นะแบบ
หกสี่ค่ะ
ไม่รู้จะทำไงมาจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะทำไงจริงๆ คือไม่อยากสร้างภาพว่า เอ้ยฉันขายส่งอย่างเดียวไม่ได้ขายปลีก ขายปลีก ไม่ไหวพี่ พี่ลองคิดดูพี่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมทุกอย่างอะ แต่ต้นทุนของทุกอย่างที่มาแบบอย่างเยอะ อย่างเยอะ ค่าผ้าค่าอะไรพี่ต้องสั่งผ้ามารอใช่ไหมมีคนเย็บ แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าตัวนั้นน่ะโดนใจลูกค้าหรือเปล่า แต่ถ้าลูกค้าเอาไปโพสต์แล้วลูกค้าขายได้ แล้วมาสั่ง แล้วไม่มีของ โกรธเราอีก อืม ก็จะแบบแบบ อ้าวแล้วทำไมลงรูปไปแล้วไม่มีของให้อ่ะ เออ นะคะ ก็อันนี้ต้องแบบ ไม่รู้ว่าจะขอกำลังใจให้กับใครดี เป็นวงจรแบบนี้กับทุกธุรกิจใช่ไหม อืม แบบ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะ แต่ว่าประเด็นดราม่าเรื่องนี้มัน มันเกิดขึ้นจากเป็นวัฏจักรแบบนี้จริงๆ เกิดขึ้นจากการขายไม่ได้นั่นแหละ หลักๆเลย ขายไม่ได้ ก็เลยแบบเอาแต่รูปไปขาย เอาแต่รูปไปโพสต์ ไปรูปไปโพสต์ มีคนแบบมาเดินซื้อของให้แทน แล้วส่งของให้แทนด้วย หลังๆคนซื้อของให้แทนซื้อของ ก็คือมาทำธุรกิจตรงเนี้ย มาไลฟ์สดขายตรงเนี้ย เออ อันเนี้ยมาเล่าอย่างเดียวเลยค่ะ วันนี้อยากจะมาเล่าในฐานะคนที่อยู่ที่ประตูน้ำมาแบบประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ มีใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะ วันนี้ วันนี้ไม่ได้มาขายของ ทั้งที่เงินน่ะก็อยากได้ <laughs> นะคะ แต่พอดีฟังแล้วแบบเพื่อนโทรมาถามอยู่นั่นนะ เพื่อนถามทั้งวันเลย เฮ้ยแก แกเป็นยังไงวะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ ทำไมประเด็นมันเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีหลายมุมมองส่งกำลังใจให้
แล้วเราเรา มันก็แก้ไม่ได้ไง
ขอบคุณค่ะพี่เจนนี่ จริงๆ จริงๆ มันเป็นประเด็น เป็น เป็น เป็นอะไรที่เราแก้ไม่ได้ บางทีแบบ พี่คนมาจะมาไลฟ์สดยืนขายหน้าร้านอะ แล้วเราไปไล่เขาไปอะ เฮ้ยเราเราก็เสียดายเงินไงแต่ว่า
ไม่แต่จริงๆมัน มันก็มีบางร้านที่เขาไม่ให้เลยนะ
บางคนใช่บางหลายร้านหลายร้านมากๆที่เขาไม่ให้แม่ค้ามาไลฟ์ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเขากลัวว่าลูกค้าเขาขายของไม่ได้แต่นั่นหมายถึงว่าลูกค้าเขาอะแบบต้องซื้อของเขาเรื่อยๆจริงๆเนี่ยนะคะแบบบางวันลูกค้าส่งไม่มีเลยนะอันนี้จริงๆ
อืม อืม นี่เริ่มนั่งแล้วเริ่มนั่งแล้ว
เออ ไม่บางวันลูกค้าขายส่งอะแบบลูกค้าที่หมายถึงว่าซื้อไปขายอะซื้อตัวเดียวอย่างเงี้ยซื้อสองตัวอย่างเงี้ยซื้อห้าตัวอย่างเงี้ยแต่บอกว่าเฮ้ยเราห้ามขายปลีกเองนะเราห้ามแม่ค้าไลฟ์สดมาไลฟ์ที่หน้าร้านนะอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็คือพี่หาใจเขาใจเราหนูก็อยู่ไม่ได้จริงๆถ้าหนูแบบเก็บร้านเอาไว้อย่างเดียวว่าแบบเออเรารอให้ลูกค้าแบบขายลูกค้าที่รับไปขายอะมาซื้อเราอย่างเดียวอะเราก็อยากรอแต่เราก็รอจนแบบอยากย้ายขึ้นแล้วอะ <laughs> ก็แบบเฮ้ยงั้นเราจะทำยังไง
มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนเนาะมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ลูกค้ามาซื้อเยอะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าคนที่อยู่ได้คือคนที่ปรับตัวจริงๆพี่คะบอกเลยว่าไม่ว่าพี่จะอยู่ที่มุมมุมไหนนะคะพี่ต้องปรับตัวแต่ลูกค้าปลายทางลูกค้าที่พี่อะซื้อไปซื้อไปใส่อะคนนี้ได้ประโยชน์สูงสุดก็จริงนะคะแต่ว่าทุกคนต้องปรับตัวเราเป็นขายส่งที่เราเคยขายทีละแบบวันหนึ่งหลายหลายหมื่นบางคนเป็นหลายหลายแสนวันนี้เราจับหลักพันบางวันเราจับหลักร้อยแต่ก็ต้องทำเพราะว่าแบบเราก็ต้องแบบเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีพรุ่งนี้จะทำยังไงดีปรับตัวพี่พี่เป็นแต่ว่าแบบอยากให้คือจะบอกว่าให้ขายแพงกว่านี้ก็ไม่อยากพูดถูกป่ะเพราะว่าถูกตอนนี้ถูกจะตายหายังขายกันจะไม่ได้อยู่แล้วแล้วถ้าพี่บอกว่าพี่ไปบวกแพงกว่านี้ก็จะไม่ค่อยอยากพูดอ่ะอืมแต่ว่าก็จริงๆแหละมันทำระบบพังเนาะขายทุกขายทุกช่องทางซื้อยังไงเท่าไหร่ก็ต้องขายจริงๆจริงๆบางคนก็แบบอืมขายทุกช่องทางนี่เหนื่อยมากเลยพี่
ๆออกไปแล้ว
<laughs> เหนื่อยมากเพราะว่าต้นทุนคือแบบเยอะมากบางคนบอกอุ๊ยแหมเธอก็มีทุกอย่างนี่ทุกคนก็มีทุกอย่างมีมี
นะ บ่าวมันจะปิดปาก
ไอ จี มี ไลน์ มี Shopee มีนู่นมีนี่มีนั่นแต่เอาจริงๆคือของพวกนี้ค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะมีการมีหน้าร้านเป็นเรื่องง่ายการมีหน้าร้านเป็นเรื่องง่ายแต่การที่ให้หน้าร้านมันอยู่แล้วมันบูมนี่คือคุณต้องลงโฆษณามันมันคือค่าเช่าอีกที่หนึ่งเลยก่อนหน้านี้แม่ค้าสต็อกของยังทิ้งหน้าร้านประตูน้ำไป
ขอพรเจ็บ
เอฟ ร้านไลฟ์สดที่เขาหิ้วมาเลยใช่ถูกค่ะเพราะว่าเพจขายถูกมากแม่ค้าก็แห่กันไปแย่ง เอฟ ร้านที่อยู่ประตูน้ำก็ต้องใช่พี่ร้านไม่อยู่ประตูน้ำก็ตายจริงๆแล้วมีคนไปอ่านคอมเมนต์มาเขาก็บอกว่าสมัยก่อนคุณหมายถึงว่าคนที่ซื้อไปขายอะนะไม่ใช่ร้านขายส่งอะคนที่ซื้อร้านขายส่งไปขายอีกทีขายออนไลน์นะคุณก็ฆ่าแม่น้ำแม่ค้าหน้าร้านตอนนี้แม่ค้าหน้าร้านก็คือตายไปแล้ว แม่ค้าออนไลน์ก็กำลังโดนแม่ค้ารับหิ้ว มาฆ่าต่ออีกทีนึง ใดๆก็แล้วแต่แม่ค้าขายส่งตายคนแรกเลยนะคะ
ตายไปแล้ว ตายไปก่อนแล้วเออ
ตายไปแล้วเป็นนกฟีนิกซ์จุดไฟเผาขึ้นมาไม่รู้กี่ทีแล้วเออ ในมุมแม่ค้าขายส่งลำบากนิดนึง นี่ไม่ได้มาพูดพูดแบบสร้างดราม่านะขอร้องนิดนึงประเด็นนี้ไม่ละไม่ดราม่านะแต่เล่าวงจรให้ฟังเฉยๆแลกเปลี่ยนกันนะเนอะพี่เนอะเป็นลูกค้าแหละดีที่สุดแล้วแหละทำงานงงงงต่อไปใครคิดจะมาเปิดร้านเสื้อผ้าตอนนี้บอกตรงนะไม่เชียร์เลยนะคะ
เฮ้ยบางคนเขาคิดว่ามันง่าย
อืมอันนี้บอกตรงข้ามเลยเถิดไปที่ว่าว่าอยากเปิดขายโอ้ใช่แล้วมีคนบอกว่า งั้นฉันจะผลิตเสื้อผ้าในแบรนด์ของฉันเองเพราะว่าฉันไม่ต้องการซ้ำแบบใครและไม่ต้องการมีใครมาตัดราคาหูยพี่ หูบอกตรงๆเลยนะ แป๊บเดียวอ่ะก็มีคนก๊อปไปขายแล้วข้อแรกแล้วข้อที่สองพี่ผลิตหนึ่งรุ่นอยากได้ราคาถูกพี่ต้องผลิตกี่ตัวพี่ต้องซื้อผ้ากี่ กี่หมื่นต่อหนึ่งรุ่นหนึ่งแบบแล้วพี่มีแบบเดียวในร้านมีลูกค้าเข้าไหมล่ะ ฉันขายแบบเดียวในร้านลูกค้าก็ไม่เอา แบบเดียวอยู่ในสองอาทิตย์อุ้ยรำคาญเบื่อมึงโค้ดแบบเดียวแบบเดียวเดียวไม่ได้พี่ต้องมีกี่แบบอ่ะเออพี่ต้องมีลูกค้ากี่คนน่ะ
รำคาญ
ไม่ง่ายนะคะการทำแบรนด์เสื้อผ้าถึงแม้คุณจะมีลูกค้าฐานแน่นอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งขายไปยี่สิบกว่าปีความ loyalty ของลูกค้าที่แบบว่าลูกค้าคนนี้รักเรามากๆเลยจะซื้อเราตลอดไปอันนี้พูดจริงๆว่ามีจริงอยู่บ้างแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะลูกค้าเขาก็อยากได้ของที่เขาถูกใจณวันนั้นวันนี้เขาชอบเราวันหน้าชอบคนนี้วันนู้นชอบคนนู้นก็เหมือนคู่ผัวตัวเมียบางทีแต่งงานกันก็ชอบกันวันนี้แต่อีกสิบปีมึงก็ไม่ใช่มันเหมือนกันไม่มีใคร loyalty กับเราตลอดไปแล้วเพราะฉะนั้นการสร้างแบรนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคิดเยอะๆมันดูสนุกมันดูนู่นนี่นั่นแต่ คิดเยอะๆนะต้องมีทีมนะคะอืมนั่นแหละ
วันนี้ดูมาซีเรียสนะคะ
วันนี้ดูมาซีเรียสเลยนะคะไม่ค่อยเล่นอะไรเท่าไหร่
พูดยาวยาว
อืมพูดยาวมากเออนั่นแหละ
อยากมาชี้แจงไง
อยากมาชี้แจงให้ทุกคนฟังนะคะ
อ๋อมีอ่านไปแล้ว
อืม อยากมาอยากมาชี้แจงแค่นี้แหละไม่มีอะไรประเด็นดราม่าวันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆตามมุมมองของแม่ค้าขายส่งนะคะขอบคุณลูกค้ามากเลยที่อุตส่าห์มาดูกันนะคะกราบขอบคุณแทบเท้าค่ะ งดดราม่านะจ๊ะทุกคน